สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยกับคุณครูนกนะคะ ก่อนเริ่มบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูขอมอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ชั้นป .3 เล่มสีส้มนะคะ หน้าที่ 48 ถึงหน้าที่ 52 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 71 นะคะ ใช้ประกอบดูกับคลิปการสอนนะคะ
คำคล้องจอง คำคล้องจอง คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน น้องๆลองอ่านสำนวนนี้พร้อมๆกันนะครับ หวานเป็นลม ขมเป็นยา รำไม่ดี โทษปี่โทษกลอง น้องๆสังเกตคำที่เป็นตัวเน้นไหมครับ คำที่เป็นตัวเน้นนั้น เป็นคำที่มีเสียงสระเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน คำที่มีเสียงสระเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน เราจะเรียกว่าคำคล้องจองครับ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาไพเราะ ดังนั้นคนไทยมักใช้ถ้อยคำหรือข้อความสั้นๆ กระทัดรัด มาสัมผัสคล้องจองกัน ทำให้มีสำนวนต่างๆ เกิดขึ้น นอกจากนั้นคำสัมผัสคล้องจองยังปรากฏอยู่ในบทร้องเล่น บทเห่กล่อมเด็กที่ร้องกันมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาและวรรณกรรมอันมีค่า เช่น ตัวอย่างบทร้องเล่น โพงพางเอย ปลาเข้าลอด ปลาตาบอดเข้าลอดโพงพาง ตัวอย่างเพลงกล่อมเด็ก
อ้ายตุ๊กแกเอย ตัวมันลายพร้อยพร้อย งูเขียวตัวน้อย ห้อยหัวลงมา เด็กนอนยังไม่หลับ กินตับเสียเถิดหวา อ้ายตุ๊กแกเอย
สำนวนโวหาร สำนวนโวหาร คือ ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวเปรียบเทียบและมีใช้กันมานานแล้ว การใช้สำนวนโวหาร เราต้องใช้อย่างถูกต้องตามความหมาย โดยมากมักใช้เป็นถ้อยคำสั้นๆ กระทัดรัด และสัมผัสคล้องจองกัน เช่น น้ำกลิ้งบนใบบอน น้ำกลิ้งบนใบบอน เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนใจไม่แน่นอน กลับกลอก โดยเฉพาะมุ่งถึงหญิงที่ว่า น้ำใจหญิงเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน สำนวนนี้เอามาจากน้ำที่หยดอยู่บนใบบอน กลิ้งไปกลิ้งมา โดยที่ใบบอนมีลักษณะเลี่ยนลื่นไม่ซับน้ำ ทำให้น้ำที่ขังเป็นก้อนกลมอยู่บนใบกลิ้งไปกลิ้งมาได้ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ขี่ช้างจับตั๊กแตน เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนที่ลงทุนมากมายเพื่อทำงานเล็กๆเท่านั้น เป็นทำนองว่าผลประโยชน์ที่ได้ไม่คุ้มค่ากับที่ลงทุน หรือทำให้เป็นการใหญ่โตหรือแปลความหมายสั้นๆ ทำงานใหญ่เกินตัว น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตัก เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงเมื่อมีโอกาสหรือได้จังหวะในการทำมาหากินหรือช่องทางที่จะทำให้ได้ผลประโยชน์แก่ตนแล้ว ก็ควรที่จะรีบคว้าหรือรีบฉวยโอกาสอันดีนี้เสีย อย่าปล่อยโอกาสหรือจังหวะเวลาให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดาย สีซอให้ควายฟัง สีซอให้ควายฟัง เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนโง่เง่าหรือปัญญาทึบ ซึ่งแม้เราจะพร่ำสอนพร่ำบอกอย่างไรก็ไม่ได้เรื่อง หรือเปรียบได้กับคนที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอน หรือคำแนะนำชี้แจงของผู้ที่รู้ ทำให้ผู้ที่อุตส่าห์แนะนำต้องเปล่าประโยชน์หรือเสียเวลาในการไปคอยชี้แนะนำ คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดี ก็มักแสดงกิริยาอวดดี ลืมตัว เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การใช้คำคล้องจองในสำนวนโวหารไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆต้องกลับไปทบทวนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ